มาสอนหาโทเค็นฟรีๆแบบนี้เลยฟรียกเซิร์ฟ สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้เกม Free Fire นะครับวันนี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็จะมีหลายคลิปที่พี่บอมจะลงให้อันนี้เป็นคลิปแรกของวันนี้นะครับก็ เป็นสอนหาโทเค็นใหม่ละกันนะครับก็ เป็นบอกเลยว่าโทเค็นเนี่ยหาง่ายมากนะครับก็พี่บอมจะ แนะนำวิธีหาอะไรต่างๆให้ละกันนะครับแล้วก็วันนี้มีกิจกรรมร้านค้าแห่งความมืดนะครับตอนหมื่นองศานะครับโอ้โหเหมือนโดเรมอนเลยนะฮะก็ลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คลิกเข้าไปนะฮะก็ตอนนี้ยังไม่มานะมาประมาณ สิบโมงเดี๋ยวพี่บอมจะอัปเดตตอน สิบโมงให้นะครับเนาะโอเคอันนั้นค่อยว่ากันนะครับแต่ตรงนี้คือโทเค็นนะครับทุกคนนะไปลงแผนที่อะไรก็ได้นะครับหรือว่า map อะไรก็ได้จะเป็น map จานดับหรือว่าธรรมดาได้หมดนะครับก็รับไปเลยนะครับสวยไหมครับผมก็จัดจ้านในย่านนี้นะครับโอ้โหได้ไปละสิบห้าอันนะฮะ อีกห้าอันแล้วก็อีกเก้าคิวพี่บอมก็ได้อีกสี่สิบโอ้โหโคตรเยอะทุกคนนะฮะได้ฟรีๆแบบนี้เลยทุกคนนะฮะ อันนี้คือแค่ลงไปคิวนะครับเข้าใจไหมทุกคนอันแรกคือลงไปคิวนะฮะคิวให้ครบสามสิบคิวนะฮะก็ได้ไปเลย อ่าสี่สิบ สี่สิบห้า หกสิบอันโอ้โหเข้ากระเป๋าเลยหกสิบนะฮะได้ไปแล้วหกสิบแล้วก็ ไปหาในแมปอีกโอ้วันหนึ่งได้เป็นพันทุกคนเนี่ย วันหนึ่งได้เป็นพันโทเค็นโอ้โหสุดยอดนะครับรวมลงแป๊บเดียวเองนะรวมรับมาละสิบห้า ยี่สิบใช่ไหมตอนนี้บอมมีสี่สิบห้ารวมลงไปไม่กี่ตาเองนะครับก็ดูประวัติได้นะครับ ลงไปเนี่ยครับ ห้าคิว สองคิว หนึ่งคิว เก้าคิวเห็นปะเออไม่ต้องเอาที่หนึ่งก็ได้นะครับเอาแค่ลงไปคิวแค่นั้นเองนะฮะยังไงก็ได้นะครับยังไงก็ถึงนะครับผมก็นั่นแหละนะครับก็ง่ายไหมทุกคนนะฮะก็เอาง่ายๆคือเราลงไป เล่นแล้วก็ไปเก็บตาม map นะครับก็มันจะ drop ตาม map เลยพี่บอมภาพขึ้นให้แน่นอนตอนนี้ที่พี่บอมพูดนะครับก็ลงลงไปนะฮะเราได้ทั้งคิวได้ทั้งโทเค็นนะครับก็โอ้โหแบบ ง่ายมากนะครับแค่ลงไปเล่นก็ได้แล้วนะครับก็เก็บง่ายๆนะครับอ่าเดี๋ยวพี่บอมจะแนะนำตรงแผนที่ให้นะครับว่าเฮ้ยมันตรงนี้มันมันดีเปล่าพี่มันมันได้กี่อันนะครับก็จะเอาที่พี่เคยลงนะครับพี่บอมลงไปประมาณอ่า ห้าที่นะครับห้าเกมนะครับก็หอนาฬิกานะครับแล้วก็เป็นเกาะแก้วนะครับแล้วก็เป็นโรงไฟฟ้านะครับแล้วก็เป็นโพชินกนะครับแล้วก็พีคนะที่พี่บอมลงไปทั้งหมดนะครับส่วนข้างบนยังไม่ได้ลงนะครับส่วนข้างบนน่าจะลงตอนที่อ่าเนี่ยแหละตอนที่พูดนี่แหละก็จะลงไปอีกก็คือหอดูดาวนะครับ ที่บอมลงหอนาฬิกาไปมีประมาณ สี่ถึงห้า อันนะครับที่บอมเจอนะแต่เยอะที่สุดก็คือเกาะแก้วที่บอมเจอสิบสองอันนะครับก็น่าจะมีประมาณ สิบถึงสิบห้า หรือว่า ยี่สิบ เลยนะครับเกาะแก้วเยอะมากนะครับโรงไฟฟ้ามีประมาณหกอันนะครับโพชินกหายากมากพี่บอมไม่เจอเลย <laughs> นะไม่เจอเลยนะครับเจอแค่ หนึ่งถึงสอง อันนะครับแล้วก็โรงงานเนี่ยมีประมาณห้าอันหกอันนะครับแล้วก็พีคพีคมัน ก็ได้นะครับนี่วิ่งไปหาไปนะครับ <coughs> หอดูดาวค่อนข้างมีเยอะนะครับเท่าที่เคยเล่นมานะครับก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ผมแบบว่าลงมาแล้วก็ฟาร์มไม่หมดนะฮะทั้งยาทั้งอะไรสมณะ นะครับเห็นปะ สามอันแล้วนะฮะตอนนี้เราเข้ากระเป๋าห้าแล้วนะฮะ โอ้เยอะมากนะครับค่อนข้างที่จะแบบหาง่ายเลยสำหรับโทเค็นตอนนี้นะครับ เดี๋ยวสิบโมงมั่งที่มันจะเปิดสุ่มพร้อมกับร้านค้าแห่งความมืดหรือเปล่านะครับตอนที่บอมลงก็ประมาณหกโมงเนาะตื่นเช้ามาก็จะเจอได้นะครับทำตามที่บอมได้เลยนะครับ ยังไงก็น่าจะได้โทเค็นกันเยอะเลย ครับทุกคนบ๊ายบายครับเดี๋ยวต่อในคลิปหน้าครับเจอกันแน่นอนอัปเดตเยอะมากมายก่ายกองนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับ